สวัสดีครับคุณดูวันนี้เรามา ปิดตาเก็บปืนนะฮะ ก๊อปพี่พศสักหน่อย EP ที่ 1นะครับ เป็น EP แรกที่ลองทำดู <coughs> คือจะเป็นยังไงมาดูกัน โหลดนานมาก โหลดแบบแมปนานมากเลย เดี๋ยวเราไปดูอาวุธก่อน แต่เราอยากได้อะไร magazine damage 1แม่นยำ 1 damage 2เกาะ 1อันนี้อะไรวะ แม่นยำ 2 damage 1 <coughs> แม่นยำ แม่นยำ นี่ก็แม่นยำ อันนี้ก็แม่นยำ อันนี้ระยะ แม่นยำ แม่นยำกับ magazine เยอะมาก กับระยะ แม่นยำกับ magazine damage ดีดีนี่ damage หาละ <coughs>
I've seen beauty. This is not it.
ปิดตาเก็บปืน EP ที่ 1จะเป็นยังไงเรามาลองดูกันนะฮะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
I may not be able to use my eyes,
เราจะ
but that does not mean I am blind.
หายใจ เต็มปากนะ เราจะเจอปืนอะไร คนทำไมมันเยอะอย่างนี้ เราจะตายก่อนได้เก็บปืนหรือเปล่าเนี่ย เราจะไม่มอง โอ้เราจะไม่มอง จะไม่มองนะ โอ้ เราไม่ได้มองนะเมื่อกี้ มาโดนเล่นก่อน
I may not be able to use my eyes,
โอ้เล่น ยากนะเนี่ย
but that does not mean I am blind.
เนี่ย ปิดตาเก็บปืน อย่าเพิ่งยิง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 เรียบร้อย สรุปไม่ได้เก็บไม่ได้ปืนเลย